มื้อนี้เฮาก็ งานกีฬานะครับ เฮาก็มาตั้งแถวกันอยู่ วัดบ้านน้อยสามเสียงเลยครับ ตั้งขบวนครับพี่น้อง บรรยากาศครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ ก่อนหมู่ครับ โอ้โห ทางนู้นก็มีครับ ครับ เทศบาลลำชีครับนี่ การบริหารส่วนตำบลลำชี ลำชีโนนศิลาเลิงเล่ากลางของใช้พัฒนา โคกสะอาดนะครับมื้อนี้ เจอกันครับมื้อนี้กีฬาท้องถิ่นครับ ตามกันต่อไปครับ เราเชฟห้องครับเออสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดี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 ครับเออนี่ครับ ถือธงครับ เอฟ ซี เฮาครับเราเชฟครับเราเชฟ ท่านเลขาครับโอ้ขบวนเฮาเป็นขบวนที่เท่าไหร่ครับท่านเลขาครับ
วันที่ห้าครับ
วันที่ห้าเล่นมาครับ
ส่วน ของใช้พัฒนาเป็นตำ ลำดับที่หนึ่ง
อ๋อครับครับครับมีมีแบบตะละแลกแตกตึงมีพระเหรียญบ่ครับนี่เงินยางแบบเงียบสงบ
ตามคนมกการ มีได้ครับ
อ๋อโอเคครับ
ตอนนี้ก็ นัดกันจะโมงนี่
<laughs> ใกล้ถึงเวลาแล้วครับ
สองโมงเนี่ยยังไม่ได้มีมากอยู่
ครับผมครับผมครับผมขอบคุณครับท่านเลยครับ บรรยากาศด้านนอกครับ จราจรเฮา ชุดครับ <laughs> ดาบจิ้มครับดาบจิ้ม ดาบจิ้มเฮาครับมื้อนี้ น่าครับ ไปเลยครับยังลังล้อครับพี่น้อง ดีท่านสมาชิกครับท่านวิทยาพลัยครับมาฝากครับ บรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง ครับเทศบาลตำบลครับ เทศบาลตำบลลำชีครับ ไม่ผมทายให้บ่เจ้าของบ่ได้ทายหมู่ได้นี่ จ้า ครับนนศิลาเลิงเขาครับ สวัสดิการครับ นั่งนี่ครับเออทักทาย เอฟ ซี นะจ๊ะ <laughs> ไปเรื่อยครับพี่น้อง นี่เราเชฟครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยนะครับช่องคลอดโอ้ช่อง
โอ้ ช่องคลอด เชยไง เออเราเชฟครับเราเชฟเฮาครับ
สวัสดีครับ
ยางเตียกบ่ครับมื้อนี้ยางเตียกบ่ครับ
เก๊กครับ
โอ
แชมป์เพื่อแล้วค้รับนี่ดิ
เออ ไม่ปืนก็มีนะครับเจ้าเพิ่น
ปืนเรื่องไหนมาแข่งกีฬาพกปืน
เตี้ย
มาแข่งกีฬาไหนพกปืนมาน้ำหนุน
ครับคุณครูครับโอ้สิพากันไปไสก่อนครับนี่ครับ
ไปแข่งกีฬาค่ะสิไปเที่ยวระยอ้ง
โอ โอ้ไประยองมาครับเนี่ย
ถ้าหลีหมอได้แล้วจ้ะไปเที่ยวระยอง
เอ อเท่ใช่ปะ
ไปศึกษาดูงานจ้า
ครับผม นางงามเฮาครับ ลุงนภาขนมของเราก็มาครับวันนี้ <laughs> อันนี้เล็กหน่อย ถ้าเป็นเรื่องเฮาบ่นี่จ้า ถ้าเป็นเรื่องเฮามีแต่ตาหักตาหักอยู่แต่ละเนาะ แก วันนี้วันอะไรนะคะวันนี้ <laughs> ตื่นหรือยัง <laughs> อ่านเอานะครับพี่น้องอ่านเอา วันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์นะครับวันท้องถิ่นไทยครับผม เจ็ดสิบแปดครับ เอาหัวกับบวนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ยทักทาย เอฟ ซี หน่อยครับสวัสดี
ไล่สดบ่ค่ะไล่สดติด
อัน YouTube ครับ YouTube
บ่ค่ะ
โอ้โคกสะอาดครับ
หาหญิงหาหญิงแต้วไป
อ่า
สดาหาไป
บ่ทันเห็นอยู่ครับ <laughs> โคกสะอาดครับ บนพาเหรดนะครับ บนพาเหรดจากโรงเรียนไหนครับ อะไรนะครับ อบตไหนครับ อบตโคกสะอาดครับโอ้ฉะฉานมากครับ
น่ารักไหม
น่ารักครับ
วันนี้เป็นวงดุริยางค์จากโรงเรียนโคกสะอาด
น้ำพิงของเราครับ อ๋อครับผมครับผมครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ดูแลวงครับ
ค่ะนี่อาจารย์ผู้ดูแลผู้ดูแล
โอเคครับผมโอเคครับ นี่แรกของชัยพัฒนาครับ สีส้มนี่เหล่ากลาง เหล่ากลางครับ วันท้องถิ่นครับ เรื่อยครับ เราเชฟของเราครับเราเชฟของเรา เหล่ากลางครับพี่น้อง นี่ลำชีโภชนา ลำชีครับสีดำครับ สาวสวยๆครับพี่น้อง โคกสะอาดครับ ที่อบตครับ โคกสะอาดครับพี่น้อง ครับผม <laughs> อันนี้นนศิลาเริงครับ ศิลาเริงครับพี่น้อง โอ้ หัวหน้าสำนักปลัดครับพี่น้อง ฐานทัพเฮาอันสุดท้ายครับพี่น้อง เอาสุดท้ายครับสุดท้ายครับ ใช่ครับ ฐานทัพครับ ตั้งฐานบนแดนไทยคนเอาไปทุกสิ่งทุกอย่างสวัสดีครับ ขบวนแล้วก็ กำลังเคลื่อนออกมาเลยครับ สวัสดีครับจ่าเวทครับ เวทครับ มาเรื่อยๆครับแบบเรียบง่ายครับพี่น้อง เหล่าเชฟครับเหล่าเชฟ ลุงครับ ศิลาเริงครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เล็กเข้าครับ เอ้สาวสวยครับ เอ้สาวสวยครับป้างยายพัฒนา ยายพัฒนาครับ งานก็จะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับพี่น้อง นี่ครับ เรากลางครับ เรากลางครับ ครับเทศบาลตำบลลำชี งามขนาดครับพี่น้องตาหักขนาดครับ ลำชีครับ มาในจุดสีดำครับพี่น้อง ลำชีค่ะ มองเห็นน้ำชีหัวใจของพี่ <laughs>